ช้าช้าชัดๆอีกทีนะครับ ผมไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีต่อแน่นอน เพราะการสืบทอดอำนาจคือความขัดแย้งและขัดกับอุดมการณ์ของพรรคประชาธิปัตย์ที่บอกว่าประชาชนเป็นใหญ่ 5 ปีที่ผ่านมาเศรษฐกิจแย่บ้านเมืองเสียหายมามากพอแล้ว หมดเวลาเกรงใจแล้วครับ
ไม่ใช่แค่เอาคุณประยุทธ์หรือเปล่าพอธนาธรออกมาพูดว่าไม่เอาคุณประยุทธ์แล้วสังคมสนับสนุนเราทุกคนก็ออกมาพูดว่าไม่เอาคุณประยุทธ์ตาม ผมคิดว่าประเด็นใหญ่มากกว่านี้คือไม่ใช่แค่ไม่เอาคุณประยุทธ์แต่ต้องไม่เอาพลังประชารัฐด้วย ผมเชื่อว่ามีพรรคบางพรรค ผมเชื่อว่ายังมีพรรคบางพรรคที่บอกว่าไม่เอาคุณประยุทธ์แต่อยากจะจับมือกับพลังประชารัฐเพื่อชูตัวเองขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีขอบคุณครับ
ถ้าคุณอภิสิทธิ์จะได้เป็นนายกรัฐมนตรี แต่พรรคพลังประชารัฐคือสมการที่สำคัญสุดท้ายจะดึงพลังประชารัฐไหมครับขอเป็นคำ
อยู่ที่เงื่อนไขที่ผมจะตั้งให้เขาและเขาจะรับหรือไม่ ถ้ามีการสืบทอดอำนาจในรูปแบบใดๆผมก็ปฏิเสธครับไม่มีการร่วมกัน
ขอบคุณสำหรับคำตอบครับเชิญครับ
ผมต้องเรียนอย่างนี้ครับผมต้องบอกว่าเวลาที่ผมวิพากษ์วิจารณ์ อะไรต่างๆเนี่ย ผมไม่ได้เกลียดใครเป็นการส่วนตัวนะครับผมวิพากษ์วิจารณ์ด้วยหลักการทั้งหมด
ยืนยันว่าที่พูดมาทั้งหมดที่อาจจะดูดุดันดูเคร่งขรึมนะครับไม่ได้เกลียดใครทั้งสิ้น
Nothing personal.
ครับผมนะฮะมองหน้าคุณอภิสิทธิ์นิดนึงฮะ ครับผม เยี่ยมมากฮะ